สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมีเรื่องราวดีๆ เหมาะสำหรับคนที่กำลังว่างงานหรือกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ บริษัทมูล่าโมโต้อิเล็กตรอน เปิดรับสมัครพนักงานชายหรือหญิงที่มีวุฒิตั้งแต่ม.3 ขึ้นไป รายได้ 20,000 บาทต่อเดือน สมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อน เริ่มทำงาน 9 พฤษภาคมนี้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็เชิญมารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สำหรับบริษัทมูล่าโมโต้อิเล็กตรอนประเทศไทยจำกัด โรง2ซอยวัดเสาธงนอก บางบ่อ โรง3ซอยวัดบัวโรย กม. 23 ถนนบางนาตราด สำหรับตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือพนักงานฝ่ายผลิต รายได้ 16,000 บาทถึง 20,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครชายหรือหญิงที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 37 ปี วุฒิการศึกษา ม.3 ขึ้นไป สามารถทำงานเป็นกะได้ ส่วนสูง 155 เซนติเมตรขึ้นไป รายได้และสวัสดิการที่จะได้รับ ค่าแรง 331 บาทต่อวัน เงินพิเศษ 20 บาทต่อวัน และมีเบี้ยขยัน 600 บาทต่อเดือน และมีเบี้ยขยันความประพฤติ 700 บาทต่อเดือน มีค่ากะดึก 90 บาทต่อวัน ค่าอาหาร 30 บาทต่อวัน มีโอทีวันละ 2.5 ชั่วโมง มีโบนัส 2 ครั้งต่อปี มีเงินเบิกล่วงหน้าและค่ารักษาสุขภาพ 600 บาทต่อเดือน สายรถรับส่งพนักงานก็จะมีสายเคหะบางพลี แฟลต234 ไทยประกัน สำโรง บิ๊กซีบางพลี แบริ่ง หนามแดง บางบ่อ และสี่แยกบางนาก็จะมี มีนบุรี เริ่มต้นที่กม. 4 บางพลีน้อย บางบัว ลาดกระบัง มีเฉพาะโรงงาน2อ่อนนุช เริ่มงานกับเราวันแรกก็จะมีเงินช่วยเหลือในการเดินทาง 200 บาทนะคะ ถ้าเกิดแนะนำเพื่อนก็จะได้รับ 500 บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหางานทำอยู่นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือโทรติดต่อที่บริษัท SR Digest จำกัดหรือโทร 080 836 3681 หรือ 081 701 2556 ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหางานทำอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ